สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะ กับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรายการสุขการ สุขใจกับแพทยสภาและสถาบันพระปกเกล้าค่ะ วันนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่นอกสถานที่นะคะ พามาที่โรงพยาบาลหัวหินอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันนี้ค่ะที่นี่เขามีการจัดงานดีๆนะคะ กับงานที่มีชื่อว่าหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติรายละเอียดของงานจะเป็นอย่างไร แล้วมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามดิฉันมาค่ะ การจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานไหนบ้างคะ
ก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานหลายหน่วยงานมากเลยนะครับอาทิเช่นสถาบันพระปกเกล้านะฮะ
ค่ะ
แพทยสภา แล้วก็โรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนนะครับ
ค่ะ
หน่วยงานราชการจังหวัดในพื้นที่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะโรงพยาบาลหัวหินนะฮะ
ค่ะ
โรงเรียนพาณิชยการหัวหินก็ได้กรุณาจัดให้เป็นสถานที่จัดโครงการครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ไฮไลท์ของการจัดงานในครั้งนี้คืออะไรคะ
จริงๆไฮไลท์ก็มีหลายอย่างนะครับ อันแรกก็คือว่าการออกหน่วยแพทย์เฉพาะทางครั้งนี้ เรานำแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับ อาจารย์หมอจริงๆเนี่ยลงมาในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนไข้ในพื้นที่ที่อาจจะรอคิวนานๆนะฮะกว่าจะได้รักษาในโรคบางโรคเนี่ยก็จะสามารถมารับการรักษาได้ภายในวันนี้นะครับ
ค่ะ
อันที่
ค่ะ
1 อันที่ 2 การที่เรานำแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสเขาเรียกว่าถ่ายทอดความรู้นะฮะให้กับแพทย์ในพื้นที่ด้วยนะฮะเช่นการผ่าตัดสมองหรือการรักษาโรคหัวใจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์แพทย์ก็จะมาสอนอาจารย์แพทย์ที่พื้นที่ด้วยนะฮะก็เป็นการ
ค่ะ
ถ่ายทอดองค์ความรู้กันด้วย ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นโครงการการที่ดี แล้วก็ เรามองว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ
โครงการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงเป็นองค์ประธานเปิดโครงการ โดยมีตัวแทนหน่วยงานต่างๆที่ร่วมโครงการ ทั้งสถาบันพระปกเกล้า แพทยสภา แพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และประชาชนมาเฝ้ารอรับเสด็จ และมีพิธีสวดพระปริตรอธิษฐานจิตนำโดยพระอาจารย์อารยวังโส พระวิปัสสนาจารย์ สายปฏิปทาหลวงปู่มั่น ภูริทันตเถระเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัยจังหวัดลำพูน เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วย โครงการนี้มีการตรวจรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งแผนปัจจุบัน แผนไทย ทันตแพทย์ พยาบาล และเภสัชกรจาก 15 ราชวิทยาลัย และสถานพยาบาลชั้นนำ รวมกว่า 500 คน ให้บริการตรวจคัดกรองโรค ตรวจรักษาผู้ป่วยทุกระบบด้วยยาและการผ่าตัดฟรี โดยใช้เครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย ทั้งจากส่วนกลางและของโรงพยาบาลหัวหินค่ะ ในโครงการแบ่งเป็นคลินิกให้บริการทั้งหมด 16 คลินิกดังนี้ค่ะ 1. คลินิกโรคทั่วไป ให้บริการ ตรวจรักษาโรคทั่วไปในผู้ใหญ่ การให้การวินิจฉัยโรคซับซ้อน และส่งต่อไปยังแพทย์เฉพาะทางด้านอื่น ๆ ค่ะ 2. คลินิกแพทย์แผนไทยแผนจีน การให้บริการ การตรวจวินิจฉัยโรค และให้การรักษาทางการแพทย์แผนไทย เช่น การใช้ยาแผนไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนในบัญชียาหลักแห่งชาติ การนวด ประคบ เมื่อมีข้อบ่งชี้ การรักษาโรคด้วยศาสตร์แพทย์แผนจีน การฝังเข็ม เช่น อาการปวดกล้ามเนื้อและโครงสร้าง ภูมิแพ้ โรคระบบประสาท ปวดประจำเดือน ปวดไมเกรนเป็นต้น 3. คลินิกจิตเวชให้บริการ ตรวจรักษาสุขภาพจิตในผู้ใหญ่และเด็ก การให้คำปรึกษากิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิต 4. คลินิกทันตกรรมให้บริการ ตรวจรักษาโรคทางทันตกรรมทั่วไป รวมทั้งการเอ็กซเรย์ฟัน การผ่าตัดทางทันตกรรม เช่น ผ่าฟันคุด ตกแต่งกระดูกในช่องปากเป็นต้น 5. คลินิกกระดูกและข้อ การให้บริการ ตรวจวินิจฉัย และการรักษาโรคกระดูกและข้อ โรคของกระดูกสันหลังทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ 6. คลินิกตา การให้บริการ ตรวจรักษาโรคตาทั่วไป การตรวจรักษาและผ่าตัดตาต้อกระจก รวมทั้งการตรวจวัดสายตาและประกอบแว่นให้กับผู้ยากไร้ โดยโครงการแว่นแก้ว 7. คลินิกทางเดินอาหาร ให้บริการ ส่องกล้องตรวจ และวินิจฉัยโรคในกระเพาะอาหาร 8. รถเอ็กซเรย์เต้านม ให้บริการตรวจเอ็กซเรย์เต้านม หรือแมมโมแกรม 9. คลินิกรถเอ็กซเรย์การให้บริการเอ็กซเรย์ทั่วไป 10. คลินิกระบบประสาทและสมอง การให้บริการการตรวจโรคทางระบบประสาทสำหรับผู้ที่มีอาการผิดปกติ 11. คลินิกหูคอจมูก การให้บริการการตรวจรักษาโรคหูคอจมูก การแคะขี้หู การตรวจการได้ยิน รวมทั้งการผ่าตัดหูน้ำหนวก เยื่อแก้วหูทะลุ ต่อมไทรอยด์ ต่อมทอนซิล 12. คลินิกดูผลเอ็กซเรย์ บริการ อ่านผลเอ็กซเรย์ และทำอัลตราซาวด์ 13. คลินิกโรคหัวใจและหลอดเลือด การให้บริการ บริการตรวจวินิจฉัยโรคหัวใจในเด็กและผู้ใหญ่ การตรวจศูนย์หัวใจ และฉีดสีเส้นเลือดหัวใจ 14. คลินิกเต้านม การให้บริการตรวจวินิจฉัยความผิดปกติของเต้านม ก้อนที่เต้านม การวินิจฉัยโรคมะเร็งเต้านมเบื้องต้น ด้วยเครื่องอัลตราซาวด์และแมมโมแกรม เพื่อส่งต่อผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาที่จำเพาะต่อไป 15. คลินิกกุมาร การให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปในผู้ป่วยเด็ก คืออายุไม่เกิน 15 ปี ให้การวินิจฉัยโรคซับซ้อน และส่งต่อไปยังแพทย์เฉพาะทางด้านอื่นๆ 16. คลินิกโรคผิวหนัง การให้บริการ ตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคและความผิดปกติของผิวหนัง ในช่วงหน้าค่ะ เราจะไปเจาะลึกอีกหนึ่งคลินิกสำคัญของโครงการนี้ ที่ใช้นวัตกรรมการแพทย์ขั้นสูง เข้ามาช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด ด้วยวิธีการสวนหัวใจกันค่ะ
ด้วยความรับผิดชอบที่มีมากกว่าผู้ผลิตยา องค์การเภสัชกรรมจึงไม่หยุดนิ่งที่จะคิดค้นวิจัยพัฒนายา เพื่อดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยอย่างเข้าถึงและเท่าเทียม องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ
New Camry ทุกสัมผัส บ่งบอกความเป็นผู้นำ ทุกสัมผัสตอบสนองได้ฉับไว และ New Camry Extremo ทุกสัมผัสคือเอกลักษณ์แห่งดีไซน์ New Camry และ Camry Extremo สัมผัสใหม่